Skill การข้ามพี่ครีม เออ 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 ข้ามมาได้เออ ขวัญเออลูกพี่ครีมสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะโอ้หางชี้หางชี้นี่นะข้ามมาเลย โอ้กวานกวานครีมชอบอยู่แล้วไงการผิดผิดลูกผิด ผิดผิดลูกผิด ขวานขวานหลง <laughs> อะไรนะขวานหลง <laughs> ขวานหลง <laughs> โอ้โหความวุ่นวายนี่แหละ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  อ่า ขวานหลงขวานเออแม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่เออแม่อยู่นี่ค่ะ ค่ะ <laughs> แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่โอเค เออดูตัวเล็กดูตัวเล็กเออปิดเออยังไม่ยอมไม่ <laughs> ขวาน ขวาน แม่อยู่นู่นลูกเออใช่ใช่นี่พี่คิมโอ้พี่คิมพี่คิมสูงพี่คิมสูงเท่าแม่แล้วค่ะ อ่า โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นครั้งแรกสัมผัสอย่างใกล้ชิด ผิดผิดขวานผิด ขวานผิดเต้าขวาน ผิดฝาขวานผิดฝา เออเอาดูตัวเล็กดูตัวเล็กสัมผัสสัมผัสอารักกันรักกันรักกัน เอารักน้อง เอารักน้องค่ะ เออรักน้อง แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่แม่ลิลินบอกแม่น้องขวัญแม่อยู่นี่ค่ะ โอ้ระทึกมากนะคะระทึกมาก อ่ะ อ่ะฮะ อ่ะ ดูแม่ แม่แม่ลิน ไหน เออติดพี่แล้วขวัญติดพี่ โอ้โหเสียงดีมากเสียงดีมาก ขวัญติดพี่ครีมแล้ว เห็นแต่ขาเล็กๆเตี้ยๆป้อมๆนะ ติดพี่ครีมติดพี่ครีมเอารักพี่ครีมโอ้ เขาอยู่กับแม่แล้ว เนื้อ ขวัญพี่ ขวัญ แม่อยู่นี่ อ่านะคะความรักความรัก อ๋อรักกันรักกันรักกัน ไหนโอ้หนูจะไปกับพี่ครีมด้วยเฮ้ยไปไม่ได้ลูกไปไม่ได้แม่อยู่นี่ขวาน เออดูดูดูท่าพี่คิมดูท่าพี่คิมออก เออได้ซ่อมได้ซ่อมคอกแน่นะวันนี้ได้ซ่อมคอกแน่ อ่าเบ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 าคิมเฮ้ยสกินเอออ้าหักละหักละ เออสกินสกินการข้ามสกินการข้ามพี่คิมนี่นี่สุดยอดนะพี่คิมข้ามไปได้แล้วนะคะ ว้าวอย่าอย่าไป <laughs> พอลูกคิมคิมพอ ได้แล้วติดใจเออโอ้จอมขวัญจอมขวัญเออเออเออน้องใช้ย่อยนะน้องใช้ย่อยนะเออเออดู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 ติดใจติดใจพี่คิมคิดถึงพี่คิมเออเออขวัญโอ้กอดกอดพี่คิมเลยลูกกอดโอ้กอดพี่คิมโอ้ยหนอ
ไอ้เข้ม
คิมไปไม่ได้คิมไปไม่ได้พอแล้ว
เอาวันนี้ลูกเอาวันนี้พอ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 
พอแล้วพอแล้วเออเออดูน้องดูน้องดูน้องเออตัวเล็กใช่ที่ไหนใช่จะยอมที่ไหนอ่ะ รักรัก
จมโลกเขียน
รักรักเออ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  เออกันดูหันดูหันดูหันว่าไงลูกหืมเออคิดถึงพี่ครีมอยากเล่นกับพี่ครีมนะคะไหนเอาในนี้มามาจับพี่แล้วมาจับพี่นอนลงแล้วพี่นอนลงแล้ว เออเออรักพี่รักพี่รักเออรักรักข้ามกรงนะคะรักข้ามกรง <laughs> เออ พอแล้วค่ะเล็กๆน้อยๆหอมปากหอมคอพอแล้วครีมพอแล้ว <laughs> จำก่อนจำก่อน เออพี่ครีม อ่ะทั้งพี่ทั้งน้องนะ อ่ะอ่ะ ดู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 โอ้โอ้โหแต่ละคน อ่าพอแล้วค่ะพอแล้ว อ่าขอบคุณค่ะ เคพอแล้วลูกพอแล้ว ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะความวุ่นวายก็ประมาณนี้เลยนะคะไปลูกไป bye bye เลยคิม bye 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 ชิวๆมากลูกชิวๆ bye bye ค่ะ โอ้คนนี้ล่ะ bye bye